โอ้ย หาเก็บมะเขือก่อน คือบ่มีดอกมีหน่วยเนาะ มะเขือนี่เก็บพอได้ไปซุปกินกับข้าวนี่นะ คือบ่มีหน่วย บ่มีดอกเลย โอ้ย มะเขือก็บ่มีดอก บ่มีดวง ปลูกมะเขือจั่งใดบ่มีดอกเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ว่าสิเก็บมะเขือไปซุปสู่ลูกสู่หลานกินนี่ ได้มะเขืออยู่สี่หน่วยมันบ่ออกดอกเลย เฮ็ดจั่งใดเนี่ย อันปลูกพริกปลูกมะเขือมันคือบ่มีดอกเฮ้อพี่น้อง บัดอันยามไปกู้เงินนั่นนะ กู้เงินนั่นน่ะ บ่พออาทิตย์ ทำไมดอกมาหลายแท้ พี่น้องเอ้ย ยามกู้เงินนี่เนาะ บ่พอมื้อ บ่พออาทิตย์ สองสามมื้อ ดอกเต็ม ดอกออกหลายแท้ๆ นี่ บัดยามปลูกมะเขือนะ มันคือบ่อยากเป็นดอกเป็นดวงแน่นี่ บ่ได้อยู่ได้กินนี่ อันยายถามอีหลีเถาะจ้า ถามว่า อันกู้เงินนี่แหม ดอกมันคือยังออกไวแท้ มันเป็นจั่งใด กู้ ดอกออกทุกมื้อ ทุกมื้อพี่น้องเอ้ย ยายก็อยากฮู้ บอกยายแหน่ อันเวลายายปลูกมะเขือมันคือบ่มีดอก ดอกมันคือออกช้าแท้ ปลูกเป็นปีเป็นเดือนยังบ่อยากจะออกดอก ไอ้ยามกู้เงินนี่ ดอกคือออกทุกมื้อแท้ คือมาออกดิ อันยายก็สงสัยเหรอ อันเพิ่น หรือเพิ่นมีปุ๋ยดีเหรอ กู้เงินนี่ หรือเพิ่นมีปุ๋ยดี อยากฮู้ ยายถามหน่อยเถาะ ปุ๋ยเงินกู้น่ะ มันยี่ห้ออีหยัง มันสูตรอีหยังของเขาเหรอ ทำไมดอกมันออกไวแท้ บ่พอสองสามมื้อดอกมันก็ออก เงินกู้น่ะนะ เงินกู้รายวันนั่นน่ะ ดอกก็มันออกทุกมื้อ บัดยามยายปลูกมะเขือเป็นปีๆ ยังบ่อยากจะออกดอกเลย โอ้ย เป็นตาอยากหัวเนาะ เพิ่นได้ปุ๋ยดีเนาะ ปุ๋ยสูตรอีหยังเนาะ ดอกคือออกดีแท้ <laughs> ปุ๋ยสูตรอีหยังบอกยายแหน่ <laughs> สูตรอีหยัง ยายปลูกมะเขือบ่อยากเป็นดอกแท้นี่ มีนี่ดอกเดียวนี่ ยังมีอยู่ดอกเดียวนี่จ้า ไอ้ยามกู้เงิน ทำไมดอกมันออกไวแท้ ปุ๋ยมันดีซั่นบ่ บ่อยากสิเว้า เบิดคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย มะเขือบ่ออกดอก เงินกู้ออกดอก ออกทุกมื้อ <laughs> ออกทุกมื้อเลยพี่น้องเอ้ย